เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนาะ ฝากกดติดตามครีเอเตอร์ด้วยนะครับ
ครับโอเคครับ ถามเข้ามาได้เลยนะฮะ
ตอนนี้เสียงเพลงได้ยินไหมฮะ พี่หมอน้อยปรับเอาไว้ประมาณ 38% นะฮะเสียงอาจ จะเบาไปใช่ไหมครับเดี๋ยวเร่งอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
ถามเข้ามาได้เลยนะฮะเพื่อนที่เข้ามาแล้วเนาะ
ตอนนี้พี่หมอน้อยเร่งไปอยู่ที่ 42% นะฮะ
ตามครีเอเตอร์ด้วยนะครับ
พี่หมอน้อยเร่งขึ้นไปก็ประมาณสัก3 นาทีประมาณสัก3 4 5 วินาทีเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเพลงนะฮะ
ตอนนี้เสียงเพลง ได้ยินไหมฮะ พี่หมอน้อยปรับเอาไว้ประมาณ 38% นะฮะเสียงอาจ จะเบาไปใช่ไหมครับเดี๋ยวเร่งอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
น้องซิ่งนะครับกับแฟน ชื่อฝนเราจะไปกันต่อได้ไหมครับ
ตอนนี้พี่หมอน้อยเร่งอยู่ที่ 42% นะ
ช่วยกดจอกดใจพี่หมาน้อยด้วยนะ
น้อยเร่งขึ้นไปก็ประมาณสัก 3 นาที
ยังมีโอกาสไปได้ครับ เพราะว่าไพ่เหล่านี้ไม่ใช่เป็นไพ่เลวร้ายนะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องความรักเลยนะตอนนี้
ประมาณสัก 3 4 5 วินาที
แต่น้องก็ต้องรู้จักถนอมกันเอาไว้เพราะนั้นค่อยๆพูดกัน
น้องซิ่งนะครับ
นะครับก็เป็นไพ่ที่ดีนะฮะ
ชื่อฝนเราจะไปกันต่อได้ไหมครับช่วยกดจอกดใจพี่หมอน้อยด้วยนะครับ
น้องอั๋นนะครับแฟนปัจจุบันเขารู้สึกยังไงกับเราคะ
ยังมีโอกาสไปได้ครับ
รักเราจริง
เพราะว่าไพ่เหล่านี้ไม่ใช่เป็นไพ่เลวร้ายนะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องความรักเลยนะตอนนี้
ไหม ช่วงนี้เรื่องเกี่ยวความรักเนี่ยมันก็มีมรสุมนะเรื่องความรักกรรมเก่าด้วยอะไรด้วยนะ
แต่น้องก็ต้องรู้จักถนอมกันเอาไว้นะครับค่อยพูดกันนะครับก็เป็นไพ่ที่ดีนะฮะ
ตรงนี้ก็คือน้องอ่ะต้องไปหาอาบน้ำมนต์หน่อยนึง
น้องอันนะครับแฟนปัจจุบัน
นะ ก็จะดีขึ้นได้เหมือนกันคือคำพูดโทษนะ
เขารู้สึกยังไงกับเราครับ รักเราจริง
ไพ่ร่วงลงข้างล่างนะแป๊บนึง
ไหม ช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันก็มีมรสุมนะเรื่องความรักกรรมเก่าด้วยอะไรด้วยนะ ตรงนี้ก็คือน้องอ่ะต้องไปหาอาบน้ำมนต์หน่อยนึง ตอนนี้พี่หมอน้อยยังไม่ได้ตั้งกล่องขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมอน้อยตั้งกล่องแป๊บนึง ช่วยเข้าจอเข้าใจนะฮะเป็นกำลังใจพี่หมอน้อยด้วยนะครับ
วันนี้เพื่อนๆบางคน ก็อาจจะแปลกใจเนาะ ทำไมพี่หมอน้อยขึ้นมาไลฟ์สด แต่บ่ายเลยใช่ไหมครับ ขึ้นมาเช็คเสียง sound card นะฮะแต่ถ้าเข้ามาดูพี่หมอน้อยก็ดูให้ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะว่าเสียงเป็นยังไงนะ
สด
เสียงเพลงนะฮะ
ได้เลยใช่ไหมครับ พี่หมอน้อยจะได้ไม่ต้องถามบ่อยนะ
เรื่องดีไหมคะ แล้วเขายังรักหนูอยู่ไหมคะ
น้องอุ้ยนะครับแฟนชื่อเปิ้ลเขาจะมี
เขายังรักน้องอยู่ครับ
อะไรปิดบังหนู
เขายังจริงใจกับน้องอยู่นะฮะน้องก็อย่าคิดมากนะฮะช่วงนี้นะ
เรื่องไม่ดีไหมคะ แล้วเขายังรักหนูอยู่นะ
แต่วันเวลาเนี่ยแน่นอนนะฮะอาจสามารถเปลี่ยนจิตใจคนได้นะครับ
เขายังรักน้องอยู่ครับ เขายังจริงใจกับน้องอยู่นะครับน้องก็อย่าคิดมากนะช่วงนี้นะ แต่วันเวลาเนี่ยแน่นอนนะครับอาจสามารถเปลี่ยนจิตใจคนได้นะครับ
ช่วยเข้าจอเข้าใจพี่หมอน้อยด้วยนะครับ
เวลาหมดก็สามารถ เปิดกล่องของขวัญเนี่ยส่งที่ส่ง
ดอกไม้ส่งของขวัญพี่หมอน้อยได้ด้วยนะครับ
น้องชดาวันนะ แฟนแล้ว
คือแฟนของน้องตอนนี้นะครับเขากำลังเป็นหนี้นะ
ประมาณ 4 น้องวันนะ บิ๊กนะครับแฟนที่ห่างกันจะกลับมาคืน
กำลังเขาต้องการอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งนะฮะ
นะจ๊ะ นี่คือของน้องบิ๊กนะครับ
เพื่อ มาตั้งตัวแล้วก็ต้องการรู้หนี้เก่า
เข้าจอเข้าใจนะฮะส่ง
ช่วงนี้เรื่องความรักก็มันก็มีอยู่แต่มันก็น้อยนะ
ดอกไม้ส่งของขวัญ พี่หมอน้อยได้ด้วยนะครับ คือแฟนของน้องตอนนี้
เพราะเขากำลังหงุดหงิดเรื่องตรงนี้
นะครับเขากำลังเป็นหนี้
บางครั้งน้องก็สามารถทราบเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะ
เขาต้องการอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งนะฮะ เพื่อ
น้องบิ๊กนะครับ
มาตั้งตัวแล้วก็ต้องการรู้หนี้เก่าช่วงนี้เรื่องความรักก็มันก็มีอยู่แต่มันก็น้อยนะ
ฝากกดติดตาม creator ด้วยนะครับ
เพราะเขากำลังหงุดหงิดเรื่องตรงนี้
น้องเทียนนะครับ
บางครั้งน้องก็สามารถทราบเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะ
ติดตาม creator แล้วขอบคุณมากเลยครับตรงนี้
น้องบิ๊กนะครับ
การที่พี่หมอน้อยขึ้นไลฟ์สดแต่ละครั้งเพียงพี่หมอน้อยไม่ว่าจะได้อะไรมากนะครับตรงนี้
ฝากกดติดตาม creator ด้วยนะครับ น้องเทียนนะฮะ ตาม creator แล้วขอบคุณมากเลยครับตรงนี้
ก็เป็นเพียงแค่ เราขึ้นมาช่วยเพื่อนๆเพื่อนๆก็ต้องช่วยหมอน้อยด้วยเหมือนกันนะ
การที่พี่หมอน้อยขึ้นไลฟ์สดแต่ละครั้งพี่หมอน้อยไม่ว่าจะได้อะไรมากครับ
เปิดกล่องได้เลยนะครับเพื่อนๆ เคาะเปิดกล่องนะฮะ
จะเป็นเพียงแค่
สามารถส่งดอกไม้ให้แก่ผู้จัดได้นะฮะ
เราขึ้นมาช่วยเพื่อนๆเพื่อนก็ต้องช่วยหมอน้อยด้วยกัน เปิดกล่องได้เลยนะครับเพื่อน เปิดกล่อง
มีเพื่อนๆเก็บกล่องได้ไหมครับ
สามารถส่งดอกไม้ให้แก่ผู้จัดได้
น้องอุ้มนะครับที่เข้ามา วันนี้พี่หมอน้อยเพียงแค่มาทดสอบไลฟ์นะทดสอบเกี่ยวกับเสียงเกี่ยวกับเรื่องการ์ด sound เนาะ
พี่หมอน้อยเพียงแค่
ไม่ได้ถึงขนาดขึ้นมาจะไลฟ์สดจริงจังเนาะมาฟังเสียง sound card กันว่า เสียงพี่หมอน้อย
ไม่ได้ถึงขนาดขึ้นมาจะไลฟ์สดจริงจังมาฟังเสียง sound card กันว่า
ตอนนี้รู้นะว่ากล้อง ไหมฮะ ถ้ากล้องกดหนึ่ง เดี๋ยวพี่หมอน้อยเช็คเครื่องนี้
ตอนนี้รู้นะว่ากล้องไหมครับ ถ้ากล้องกด
เดี๋ยวพี่หมอน้อยเช็คเครื่องนี้หน่อยนะ อ๋อถ้าพี่หมอน้อยเร่งเสียงถึงขนาดนี้60เพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงพี่หมอน้อยแน่นอนเลย ต้องเอาประมาณสัก40เอาประมาณ 40% แล้วกันนะ วันนี้น้องอุ้มไม่ได้ทำงานเหรอครับวันนี้ พิมพ์ลงมาคุยได้นะครับ
วันนี้น้องอุ้มไม่ได้ทำงานแล้วครับวันนี้ ลงมาคุยได้นะครับ
เลยมากเข้ามาแล้วก็ออกไปใช่ไหมครับ
มาเข้ามาแล้วก็
สวัสดีนะครับที่เข้ามานะฮะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะฮะ ทักทายกันได้นะครับ
สวัสดีนะครับที่เข้ามา เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ทักทายกันได้นะครับ
จริงๆแล้วพี่หมาน้อย ไม่เคยขึ้นมาไลฟ์สดเวลาแบบนี้นะฮะ ตอนนี้พี่หมาน้อยหยุดงาน
จริงแล้ว
ก็เลยเพียง ลองมา
เวลา
ใช้เสียงเปิดเสียงของ sound card ดูนะครับว่า
ก็เลยเพียง
เสียงเพลงพอดีใช่ไหมครับ
ใช้เสียงเปิดเสียงของซาว
ไปที่ใช้เครื่องนี้นะเช็คนะครับ เช็ค